สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิ nijimama กันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาแชร์วิธีทำตุ๋นหอมหัวใหญ่ใส่หมูสับค่ะ ก่อนอื่นมาดูวัตถุดิบและเครื่องปรุงกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง วัตถุดิบหลักคือหอมหัวใหญ่ เป็นหอมหัวใหญ่ที่เพิ่งเก็บมาใหม่ๆนะคะ จะมีความกรอบแล้วก็มีความหวานมากค่ะ แล้วก็หมูสับ ปรุงรสด้วยโชยุ มิริน น้ำตาล น้ำดาชิ ถ้าไม่มีใช้ผงดาชิละลายกับน้ำเปล่าได้เลยค่ะ แป้งมัน เริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็แกะเปลือกหอมหัวใหญ่ ตัดส่วนขั้วตรงหัวของหอมหัวใหญ่ออกนะคะ แล้วก็ส่วนรากก็ให้ตัดออกนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วใช้มีดบั้งหอมหัวใหญ่เป็นรูปกากบาทค่ะ บั้งให้ลึกนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ลึกประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปใส่น้ำมันลงไปในหม้อนิดนึงค่ะ แล้วเอาหมูสับลงไปผัด ผัดจนหมูสับเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ เสร็จแล้วให้เอาเครื่องปรุงทั้งหมดใส่ลงไปค่ะ น้ำตาล มิริน โชยุ และเกลือประมาณหนึ่งหยิบมือค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ปริมาณเครื่องปรุงสามารถเพิ่มหรือว่าลดได้ตามความชอบเลยค่ะ ใส่น้ำดาชิลงไปประมาณสองถ้วยค่ะ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปค่ะ ต้มด้วยไฟกลางจนน้ำซุปเริ่มเดือดนะคะ ระหว่างที่น้ำซุปเดือดจะมีฟองขึ้นมาแบบนี้ให้ตักฟองออกด้วยค่ะ แล้วคลุมด้วยกระดาษอลูมิฟอยล์เจาะรูตรงกลาง หรือไม่ก็ใช้กระดาษคุกกิ้งชีทแทนก็ได้ค่ะ น้ำซุปจะได้ระอุเข้าไปในเนื้อของหอมหัวใหญ่ได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ตุ๋นด้วยไฟอ่อนประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีหรือจนกว่าหอมหัวใหญ่จะนิ่มค่ะ หอมหัวใหญ่นิ่มตามที่ต้องการแล้วนะคะ ให้เอาแป้งมันผสมกับน้ำสะอาดใส่ลงไปในน้ำซุปค่ะ น้ำซุปจะข้นขึ้นแล้วก็ทำให้รสชาติของเครื่องปรุงต่างๆนะคะ เคลือบผิวของหอมหัวใหญ่ได้ดีขึ้น ถึงแม้ว่าเราจะทำแล้วก็ตั้งทิ้งไว้จนเย็น แล้วเอากลับมาอุ่นอีกรอบหนึ่ง รสชาติของน้ำซุปก็จะอร่อยเหมือนเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยังทำให้ซดน้ำซุปได้คล่องคอด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หอมหัวใหญ่ ตุ๋นกับหมูสับ ดูวิธีทำแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองทำกันดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าดูแล้วชอบ อยากจะลองทำตามดูบ้าง ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยค่ะ และสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดสูตรอาหารญี่ปุ่นง่ายๆ สูตรขนมง่ายๆที่สามารถทำกินเองที่บ้านได้ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของกบค่ะสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ